ปาแน็กมีสามสิบมาเอาไว้ให้แน่นอนโอ้ยยิงหาพ่อ โยโยเขาบอกว่าอย่าสกิลปากแต่พี่แตงก็บอก
มึงเห่าอะไรของมึงไงควาย
<laughs> แตงบอกว่าอย่าแม่งทุเรศน่าออกจากรูไหมเสียจริงไม่กล้าออกจากรูใช่ไหมอ่ะ ก็ได้แค่นี้แหละแตง เอาแตงแตงขอโทษนะครับ กลัวละ แตงตาคนนี้แตงตาแหนก ตาแหนกจริงๆนะแหนก ตาแหนกมีกี่แม็กครับนักเรียนสามสิบโอ้ยยิงหาพ่อมัวสิ้นไอ้สัตว์
วันนั้นอยู่ safe zone ไม่มีทำอะไร
ยิงกูทำไมเนี่ย
เกาะเล่น
เป็นไรกูเนี่ยเป็นโรคเหรอ
วันนั้นแจกแจกของไปเยอะอะไร ทั้งตู้
เห็นแตงมาเดินเที่ยวคน
เกาะทั้งอะไร แต่มีใครอยู่ที่ไหน
อะไร
ไม่มีใครอยู่เลย
ใครด่าพ่อคุณครับ
คุณด่าพ่อผมครับ
ใครด่าครับ
ตอนนี้
มึงดูคลิปมึงดูคลิปกูก็อ่านไอ้สัตว์ มึงดูคลิป
พี่ตัดต่อครับ
ผมยังไม่ได้ตัดต่ออะไรเลยครับมึงดูคลิปครับอย่ามั่วครับ
พี่ด่าพ่อผม
ครับ เออแล้วผมเล่นสามสิบผมเป็นหนักหัวพ่อใครไม่ทราบครับยังไงยังไง เล่นเยอะๆเห่าน้อยๆครับ ได้พวกเยอะได้พวกเยอะแล้วหุบปากไปได้พวกเยอะแล้วหุบปากไป
คุณด่าพ่อผมอ่ะ
หวยลาวเฮีย เพื่อนตามมาช่วยหน่อย หวยได้เยอะแล้ว skill ปากไอ้สัตว์
เขาหนึ่งมีกี่ตัว
อะไรผมไม่ทำอะไรเลยคุณด่าผม
พี่แจ้งอยู่ตรงไหนพี่
ร้านนี่
ตอนไม่ด่าเหรอ
หวย หวย ได้แค่เยอะไอ้เหี้ย ยิงคอมา ยิงคอมา ยิงคอมายิงคอมาอยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้ ยิงคอมา วิ่งช้าเลยวิ่งช้าเลย วิ่งเลยตรงกลางวิ่งเลยตรงกลางเลยในป่าวิ่งเข้าในป่าวิ่งเข้าทำในป่าวิ่งเข้าทำ ในป่าเข้าทำ หวยลาว
มันอยู่ไหน
อยู่ด้านหน้าอยู่ด้านหน้าอยู่ด้านหน้า มันมันถอยแล้วมันถอยแล้วมันถอยแล้ว
นอนนอน
หอหนึ่งไปไหนแล้ว
เห็นแล้วหนึ่งตัว
หวยได้พวกเยอะไอ้เหี้ย พี่ล็อกอยู่พี่ล็อกอยู่พี่ล็อกอยู่
ไปต้นไม้ไปต้นไม้ละ
แบงค์อ้อมซ้ายแบงค์
มาอีกตัวมาอีกตัวมาอีกตัว
มาสองตัวมาสองตัว สองตัวนะสองตัวนะ
ซ้าย
สวยครับสวยครับ
หนึ่งตายหนึ่ง ยัง
หลังเข้าหลังเข้าแบ็ค
ตัวต้นไม้ตายยัง
ตายแล้วตายตัวตัวตัวเนี้ย
วิ่งเอาหินดำวิ่งเอาหินดำ
เข้าหลังเข้าหลังเข้าพี่แจ๊ค
โอเคโอเคเดี๋ยวเอาหลังเอง
เขาบนเขา
โอเคโอเค กูเกิลตาย
สวย
รอรอเพื่อนรอเพื่อนลงนายิงดิลงนายิงดิ
พี่ที่พี่ตรงตรงก็
ไม่มีไม่มีพี่
ลงนายิงให้ลงนายิง
ไหน
ตรงตรงโลชิบิตรงโลชิบิครับข้างล่างอ่ะ
ไหนวะ
ข้างล่างนะ
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวพี่อบให้
อ่ามันอยู่หน้าบ้าน เฮ้ยมาโดนมันโดนอะไรครับไม่รู้
ตาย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 
สวย หมด
เฮ้ยหลังมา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 
ทางไหน
หลังพี่หลังพี่นี่ตรงนี้นี่ เวลาจะวิ่งขึ้นเนินแล้ว
วิ่งผมหมดว่ะเข้าลงนาก่อน
หลัง
หน้าผมตอนนี้หน้าผม ต้นไม้ข้างล่างต้นไม้ข้างล่างซ้ายมือครับ ไปหินดำไปหินดำไปอบหินดำไปอบหินดำ
หลังไงนะ
ไอ้แบงค์ไปอบหินดำแบงค์
ตรงเดี๋ยว
ตายตายตาย โวยมาดิ
Google Google คอม
อ่าอ่าตายแล้วตายแล้ว
ชื่อมันอยู่
เมื่อกี้หลังก็จะมาตรงตรงนี้เพื่อนตายปะ
ไอ้เพื่อนที่ใช้ซิกเมื่อกี้ที่วิ่งไปตรงต้นไม้ไปเก็บของไป
ใคร
ไม่รู้ว่าใครตายตรงต้นไม้ข้างล่างสิครับไปเก็บของไป หรือว่าจะให้พี่ไปเก็บ
ผมผมไม่ได้ตาย
ข้างหลังนะพี่แจ๊ค
บนเขาบนเขาพี่เห็นแล้วพี่พี่เห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวช่วยเคาะ
เขาทางไปบ้านลอยครับพี่กำลังโยกครับ
อ่ามันตั้งบังเกอร์ขวาง ทางผม
น่าจะเจ็บ เราเราอยู่อยู่บนเขานะเราจะโดนทุกทางนะ
ตาย
สวยครับ
ตายด้วยเฮียทำไมกูโคตรใช้ไม่ตายเลยวะ
เล่นใจเย็น
เล่นโซนนั้นแล้วเหรอผมออกจากนี่นะ
ถอยมาเลยถอยมาเลยถอยมาถอยมาถอยมาเลย
ไม่เก็บศพอ่ะพี่เดี๋ยวมันเกิดมาเก็บอีกอะ
ถอยมาเลยถอยมาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บปึ๊บ
แรงผมอิ่มมากผม ร้านกลับเบอร์ อิ่มมาก
เอาดิ
แจ้งผม
กับพ่อพ่อพ่อกลับเบอร์พ่อ
เก็บของพี่เลยนะ
อ่าอ่าอ่าเก็บเลยครับ
พ่อไปครับ
ของทุกคนที่ยิงได้แบ่งกันเลยแบ่งกันเลยที่ผมยิงได้ก็เก็บกันเลยของผมแน่นละ
ของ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 ผมก็แน่นมาก
อ่าอ่าอ่า
ผมก็พอได้
อ่าโอเคโอเค
พ่อ
มาไอ้แบงค์ไอ้แบงค์ไป
อะไรวะ
เมื่อกี้มาเยอะแล้ว skill ปากใส่ผมสตาร์แน็กสามสิบไอ้เหี้ย
ไอ้
คือผมจะลงแม็กอะไรผมก็ติดผมเปล่าวะ